สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ วันนี้ก็มาถ่าย คลิป การทอดหมูแดดเดียว EP ที่103ค่ะ ที่คุณคมพันธ์ทำเมื่อวาน ก็เลยนำมาทอดให้กับ FC ดูค่ะ เป็น EP ที่103นะคะแคปหมูแดดเดียวค่ะ หมูแดดเดียว หมูแดดเดียวคมพันธ์ EP ที่103ค่ะ หอมๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ทอดเต็มกระทะเลยค่ะ นี่ค่ะ เราทอดหมูแดดเดียวเราก็ต้องกลับบ่อยๆ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะสุกไม่สม่ำเสมอกันค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรากลับบ่อยๆเนี่ยก็จะ สวยงามอะค่ะ เป็นสีชมพูสี เดี๋ยวคุณครูฤทธิ์ก็จะเด็ดใบกะเพราให้ครูพันธ์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีชมพู วันนี้เมนูเช้าเราจะมี3เมนูนะคะ จะมีต้ม จืดซี่โครงหมูใส่ฟัก แล้วก็ใส่ หมูแดดเดียวค่ะครูพันธ์ใส่สับหมูแดดเดียวปั้นเป็นก้อนใส่ด้วยค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ วันนี้ค่ะ แล้วก็จะมี กะเพราแคบหมูกรอบ แล้วก็มีเมนู คะน้าแคบหมูกรอบค่ะ 3-4 เมนูค่ะวันนี้ค่ะ จะจัดให้ FC ดูในช่วงเช้าเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ครูพันธ์ติดงานนะคะ ติดราชการ จะเป็นวิทยากรนะคะ แล้วก็เข้าร่วมสัมมนาของโครงการครูพัฒนานะคะ ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ครูพันธ์ก็ได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ให้เป็นวิทยากรโมดูลที่5นะคะ การใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร แล้วก็เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา โครงการครูพัฒนาค่ะ ก็ต้องขอบคุณสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ให้เกียรติครูพันธ์ได้ ใช้ความรู้ความสามารถ ในความเชี่ยวชาญด้านภาษาไทย มาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ให้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเทคนิคการสอน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนนะคะ ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทอดหมูแดดเดียวค่ะ EP ที่103ค่ะ EP ที่แล้วก็จะเป็น101 กับ102นะคะ ทอดให้กับ FC ดู อันนี้ก็เป็น103อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าครูพันธ์ทำเยอะค่ะเมื่อวาน EP ที่103นะคะ มาทอดให้ FC ดูนะคะ ถึงขั้นตอนกระบวนการที่เราทอดรับประทานว่าหน้าตาสีสันของหมูแดดเดียวจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ กับข้าวหลายอย่างค่ะครูพันธ์ก็ตื่นแต่เช้า วันนี้ตื่นตีสี่ 20 นาทีค่ะ เพราะว่ากับข้าวหลายเมนู เราเผื่อทันเวลาก็จะได้ตักบาตรหน้าบ้าน แล้วก็จะได้เข้า ร่วมสัมมนาเป็นวิทยากร ตั้งแต่2 โมงเช้าเลยค่ะ ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากลัวไม่ทันเวลาค่ะวันนี้ค่ะ ก็เลย ตื่นเช้าเป็นกรณีพิเศษค่ะ ต้องบริหารจัดการเวลาให้ได้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คมพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำงานใน ประเทศหรือว่าต่างประเทศที่อยู่แดนไกลนะคะ ก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน ตามเป้าหมายทุกประการนะคะ เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยมีความสุขความเจริญความก้าวหน้าในชีวิต การงานทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะ เราก็ต้อง คนบ่อยๆสักหน่อยหนึ่ง ล้างไว้เลยก็ได้ค่ะ เด็ดอันนี้ด้วยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เด็ดขวนพริก แล้วก็ตำพริกใส่กระเทียม วันนี้ มีผู้ช่วยมือหนึ่ง ครูฤทธิ์มาช่วยค่ะ ครูฤทธิ์ช่วยทุกวันอยู่แล้วค่ะ ผู้ช่วยมือหนึ่ง เริ่มจะเหลืองแล้วค่ะนี่ค่ะ เริ่มจะเหลืองแล้ว สวยงามเลยค่ะ วันนี้ก็มีภารกิจเยอะค่ะก็ คุณสามีคุณสำริดก็จะพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลค่ะไปหาหมอตามนัดค่ะวันนี้ค่ะ หมอนัด5 โมงเช้าค่ะ คุมพันคงไม่ได้ไปด้วยค่ะเพราะว่าคุมพันติดเป็นวิทยากรของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาค่ะวันนี้ค่ะ คงไม่ได้ไปด้วยก็ให้ คุณสามีคุณสำริด ดูแลคุณพ่อไปโรงพยาบาลค่ะ เริ่มแดงแล้วค่ะ ทำตอนเช้านะคะทำในครัว หลังบ้านน้องสาว เนี่ยค่ะ เป็นการทำภารกิจช่วงเช้าทำกับข้าวกับปลาค่ะ มาดูนะคะเหลืองแล้วค่ะ ใกล้จะพอแล้วค่ะนี่ค่ะ เหลืองสวยแล้วค่ะสวยไหมคะคุณฤทธิ์ค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะสีสวยแล้วค่ะ โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวปิดไฟ ตัวนี้ค่ะตักเลยค่ะ มาดูนะคะ โอ้ทัพพีขอตะหลิวไว้นะพี่เล็ก ตักขึ้นแล้วค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ หมูแดดเดียวเรา EP ที่103ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เลิศเลยค่ะปื๊ด สวยๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ นี่ค่ะ โอ้เจอเห็ดสวยไหมคะคุณฤทธิ์ ฤทธิ์มาดูให้หน่อยค่ะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ สวยไหมคะ เลิศไหม โอเคนี่ค่ะ ให้เสด็จน้ำก่อนค่ะนี่ค่ะ สวยไหมคะโอเค นี่คือเป็นหมูแดดเดียวนะคะ EP ที่103ค่ะเดี๋ยวคุณครูคำพันธ์จะจัดใส่จานให้ FC ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูในจานนะคะ เสร็จแล้วค่ะหมูแดดเดียว EP ที่103ค่ะช่องคมพันธ์ตุลากันค่ะสวยสวยค่ะพี่น้องมาเบิ้งค่ะ FC สวยสุดๆเลยค่ะนี่ค่ะ สวยสวยฉ่ำๆให้ดูใกล้ๆเลยค่ะนี่ค่ะ ความสวยงามความนุ่มคุณฤทธิ์ชิมดูสิคะนุ่มไหมคะ เนี่ยค่ะนุ่มนุ่มนุ่มมากเลยค่ะ ให้คุณฤทธิ์ลองชิมดูค่ะ สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะหมูแดดเดียว EP ที่103ค่ะ103ค่ะนุ่มไหมคะ
นุ่มครับ
โอเคค่ะสุดยอดเลยค่ะอร่อยเลิศเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ หมูแดดเดียว EP ที่103ค่ะสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ นี่ค่ะ สดๆเลยค่ะมากินน้ำกันนะคะพี่น้องพุ่นนะ โอ้สวยเลิศเลยค่ะนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ